ครับสวัสดีครับ ทีมงานลุยสามนาโดย ลุงสันพี่น้อง ลุงสันจะหาอะไรกินดูเนี่ย หาเก็บผักมีผักผักกินมีน้อยเนาะ ป่า ป่าไผ่พี่น้อง เห็นมีผักหนามอยู่เทินแต่ก่อนมีป่าผักหนามได้หลายแถวเนี่ย ป่าไผ่นี่ปลูกไว้ได้พี่น้องนี่ปลูกไว้ กันมันเป็นคลองกันน้ำมันแสะ หายิงนกยิงหนูไว้พร้อมพี่น้องเอ้ยยิงนกยิงกระแต ด้วย โอ้ เจอแล้วผักหนามผักหนาม เจอผักหนามพี่น้อง หนามโอ้กำลังกินเลย กำลังกินเลยเนี่ยผักหนามเนี่ย โอ้มีหลายต้นอยู่ สันมีดมา ตัดเลยดีกว่า นี่คืออะไร หนามปักมือเลยพี่น้อง หนาม นี่แหละหนามอีตู้มา อ่อนหลายมันขมพี่น้องต้องเอาแก่หน่อยแล้วก็ปอกเปลือกกินอร่อย ผักหนามนะ เดี๋ยว อยู่ในหลืบ อยู่ในหลืบ นี่ใช่ นี่ดอกมัน กำลังกินเลยเนี่ย นี่นี่ใช้ได้เนี่ย ใช้ได้ โอ้พอดีกินคนเดียวพี่น้อง โอ้ แป๊บหนึ่งหายแป๊บหนึ่ง เจอแล้ว โอ้ยหมดกัด เจอแล้วก็ง้อเลย หนาม จี้จี้หมาพานผมเอง พอแล้วแหละพี่น้องพอจะกินไปกินหลายไม่นั่นหลัง วันนี้นาสันลุงดำเบิดเลย นาสันนาลุงสันดำเปิดเลย ร้อน แรงฝนเพิ่งตกพี่น้องเอ้ย น้ำ เออ โอเคแล้ว กี้กี้เอ้ย ตำลึงหลายๆพี่น้องตำลึงเห็นไหมตำลึงหลายๆ พอละ ตายกี้ดีกว่า ทะลุป่ามันแล้ว ป่าแล้ว ทุกคนเป็นผักหนามป่าผักหนามแล้วป่าหน่อมะไอ้ป่า ว่าขาป่านะพี่น้องขาลิงอ่ะได้หลาย น้ำมันท่วมหมด น้ำมันพัดมาขาดหมด ไปตรงคลองเลย ก่อนหลายหลายอู้หูลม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  ลื่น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  ไฟใหม่ไปดาอะไรดาก็เลยหมด โอ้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 ลมลมมันลื่นพี่น้องมันลื่นฝนตกเครือบเครือบนั่นนั่นเห็นไหม ทางมันลื่น อะไรกี้ นกกวักหลายเป็นนกไก่นาก็หลายได้ท่นี่ คลอง กี้เอ้ยทำไรอ่ะ กี้ กี้ทำอะไรวะ ไปกลับบ้านลูกกลับบ้าน นกขอได้หลาย คลองนี่คลองกั้น คลองกั้นไล่ บอนแต่ก่อนป่าบอนนี่ทุกอย่างป่าบอนนี่น้ำน้ำมันแถบเลยป่าบอน มีงานบงงานบวชเพียบเลยนะ บอนป่าบอนเพียบเลยนะครับ ท้ายนี้ลุงสันขอจบคลิปนี้เพียงนี้ก่อนพี่น้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยวลุงสันต้องไปกินข้าวแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ลุงสันและก็ทีมงานลุยสายบ้านนาด้วยเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ นี่กินผักหนามพี่น้องโอเคนะครับเด้อสวัสดีครับ นี่